เอาละครับถ้าใช่จะ ลืม สวัสดีครับผม josave TV เมื่อแต่คิดอะไรอยู่ตะกี้คิดถึงเรื่อง งวดต่อไปจะซื้ออะไร พอทีตกใจไงลืมเกมมันยังไม่จบ จะเพิ่งนับศพทหาร เกือบขอบคุณคนดูแล้วจากไปซะแล้ว เกมเพิ่งเริ่ม เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นเริ่มมากับโบ
There's no stopping us.
ทุกอย่างล้วนแล้วมีอำนาจการทำลายล้างสูง เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้กล่องข้าว อาวุธทุกชนิด ทำลายตั้งแต่เนื้อเยื่อและเซลล์ ขีปนาวุธนั้น ขีปนาวุธความร้อนกี่นะถ้าโดนเวนเต็ม ไม่รู้แต่ตัวเละแน่นอน เอายังไง คนบ้าพูดไปเลยฮะอย่าไปสนใจเลย ไหนบ้าฉันก็บ้านะสิ ก็ใช่ไงคุยกับคนเดียว คุยกับตัวเอง แมกนัม มันวิ่งมาเก็บปืนคอยดูนะ เชื่อไหมว่า เขาตุย โลกใบนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่มีใคร perfect ทุกรอบด้าน ก็ถูก ไม่มีใคร perfect ทุกรอบด้าน ถ้า perfect ทุกรอบด้านป่านนี้ก็คงไม่ได้ลงมาคุยกับเราหรอก เขาทำในสิ่งที่เขา ทำแล้วอยู่สบายเพราะเขาทำอะไรก็ perfect ทุกรอบด้าน ถ้า perfect ทุกรอบด้านแปลว่าเขาก็ไม่แคร์คนอื่นนะสิ พอคนไม่แคร์คนอื่นเขาจะว่าเป็นคนอีโก้ หรือว่าคนที่เคย พูดยาก
ใช่พูดยาก โลกใบนี้มีคนหลายประเภท ประเภทนู้นประเภทนี้ ประเทศ ปะ
ประเทศแล้วนะ
ใช่ไงประเทศประเทศ
เอ้ยเขาบอกว่าเราวิวัฒนาการมาแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ มีพื้นที่มั้งดำน้ำได้5 นาที เพราะเขาวิวัฒนาการปอดมา ประเทศอะไรนะจำไม่ได้ครับ แล้วก็จะมี คิดหนักแล้วปวดหัว ปล่อยวางฮะ
พูดง่ายแต่ทำยากนะสิไอ้เรื่องปล่อยวางเนี่ย
ตุยเลย นี่ไงชวนคุยไง
ไม่ได้ชวน ให้ตายเถอะ แพ้ยับเลยเกมนี้
คิดชนะเหรอ น่าชนะ คิดว่าจะแพ้แล้วเชียว อ๋อเงาเราเหรอ
ให้ตายเถอะปัจจุบันเคาน์เตอร์จะเป็นไงกันแน่นะในอนาคต จะมัน Xshot หรือเปล่า
เซิร์ฟเวอร์ตายฮะ Xshot ว่าไปนะก็จะแก้แล้วก็ได้ เห็น ยุงมันกัดตรงเนี้ย ตึงเลยคันโคตรๆยุงนะยุง เดี๋ยวเจอผมลมควันนะฮะ ไม่ได้คุยกับตัวเองนานแล้วนี่ นานโคตร
นานสุดๆเลยล่ะ ตั้งแต่นาย ถ้านายอัดคลิปนายก็คุย แต่ถ้านายไม่อัดก็ ไม่ค่อยได้คุย
ใครจะบ้ายืนคุยคนเดียวกลางตลาดล่ะขายของอยู่
เฮ้ยวันนี้นายจะกินอะไร
ไม่รู้สิ ในฉันนายคิดว่าจะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ให้ตายเถอะของในตลาดนี่มีแต่เดิมๆกินจนเบื่อแล้วเนี่ย
นี่คุยอย่างนั้นกลางตลาดเหรอเขามอง ไอ้นี่บ้า โอ้สไนด์ทำไมโอ้ย คุณคุยกับตัวเองได้นี่ก็ถือว่า เขาอาจจะมีพลังจิตชั้นสูงก็ได้ขั้นสูงแบบ คุยกับตัวเองแล้วสร้างแบบ เหมือนไอรอนแมน อะไรนะไอรอนแมนอะไรผู้หญิงอะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ใครไปรู้
ให้ตายเถอะ ปืนสีแดงนี้ทำไมมันเกินกาดตลาดกันจังนะ เขาเงินจากไหนกัน
ไม่รู้
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้
ถ้ารู้คงว่าอวดฉลาด ใช่ถ้าเป็นบอกไม่รู้แล้วก็แบบโอ้แค่นี้นายไม่รู้เหรอฉันรู้แล้วจะถามเพื่อ รู้แล้วก็บอกมาไม่ต้องถามว่ารู้ไหม ไม่ต้องมา อวดฉลาดแถวนี้
ก็ฉันไม่ได้อวดก็ฉันไม่รู้จริงๆนี่
ก็ใช่หมายถึงคนอื่นที่แบบรู้ไหมอันนู้นรู้ไหมอันนี้ โอ้แค่นี้ไม่รู้เหรอนี่มันเป็นแบบนี้นะอ้าวรู้แล้วจะมาถามทำไมอ่ะ ถ้ารู้แล้ว ก็รู้ไปสิ ถ้าอยากให้คนอื่นรู้ก็แค่บอกมาแค่นั้นแหละไม่ต้องไปถามเขาว่ารู้ไหม พอถามว่ารู้ ปืนใครอ่ะ ถ้าถามว่ารู้ไหม มันก็คิดในแง่ดีก็คือ ถามเพื่อเช็คว่าเขารู้ไหมได้แบบบอกอะไรงั้น ไม่ต้อง พูดไปเลย หรือว่าแบบเช็คว่าแบบ เนี่ยพอ อันนี้ไปรู้เรื่องนึงมาเว้ย แบบเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็สัญญาณไปไม่ต้องถามเขารู้ไหม รู้ไหมเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาแบบเอ้าไอ้นี่ อวดรู้อวดฉลาดดันจะมาถามอีกรู้อยู่แล้วยังจะดันมาถาม คนเราก็แปลกนะ
ก็แปลก นายเพิ่งรู้เหรอฉันรู้นานแล้ว
เนี่ย อวดแล้ว เขาเรียกอวดฉลาดแล้ว
ฉันไม่ได้อวด
แล้วกี่อะ ไม่ฉัน แก้ตัวให้ตัวเองตัวเองแก้ตัวให้ตัวเองและตัวเองตัวเองตัวเอง ยากจริง มัดซ้ำ ให้ตายเถอะ ถ้าชิปไม่หายจากคีย์บอร์ดเถอะฉันเดินย่องมากกว่านี้แล้วอะไรเนี่ย ก็ชิปหายไง ว้าว หัวแตก เอ็กช็อตดับเบิลเขียวโมสีเขียวอัปเปอร์ลิเบอร์โบ <laughs> ทำไมจำได้วะ ถามว่าที่จะได้ยินเสียง ไอ้พวกนี้บ่อยส่วนมากจะเป็นด่านหมูครับ ด่านหมูที่เราจะเคลี้ยงระเบิด แต่ถ้าเป็นระเบิดแก๊สอะ พวกหมูเกิดใหม่จะตุยเร็ว แล้วเราถ้าเรามีการพิษตัวเองนะโอ้สุดยอด หมูแบบไม่ได้ออกมา ยิงไม่ตุยซะด้วย ทีบีก็รู้สึกว่าไม่ได้เล่น ทีบียังเปิดเซิร์ฟอยู่ไหมเนาะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ผมจำไม่ได้ว่าทีบีเขาเปิดเซิร์ฟหรือยัง แต่ฮอนใกล้จะเปิด ถ้าคนเรากินอาหารหมา ผมจะดกไหม <laughs> ความคิดที่อยู่ในหัวถ้าเรากินอาหารหมาผมเราจะดกไหมนะคนเราจะสวยเงางามไหม หมายถึงผมอะเส้นผมอะ หรือเราจะลองกินดูว่า เราจะลองกินดูปีหนึ่ง แล้วมาดูว่าว่าขนเราสวยว่าเรามีอะไรอารมณ์สมบูรณ์ขึ้นบ้าง ว่าเราขาดสารอาหารตรงไหนไหมเราได้รู้ แล้วไงว่าเราได้รู้ว่า หมาเราขาดสารอาหารตรงนี้นะถ้ากินอาหารนี้ไป ได้เหรอวะ ได้เหรอ อาหารหมาเขามีโปรตีนเยอะเราก็ไม่ต้องไปซื้อพวกเวโปรตีน <laughs> เอาอาหารหมามาบดเขย่าดูก็ได้ ไม่คิดอะไรอยู่วะเนี่ยเอ้าแม่เจ้าหัวจะระเบิด โอ้เจอสไนป์ มากี่ครั้งเราก็ยังไม่เข็ด เราลองคิดสภาพนะอาหารหมามีโปรตีนสูงเพราะว่า หมาต้องกินอาหารบัฟ แล้วคนเราต้องกินอาหารบัฟบ้างไหมบัฟก็คืออาหารดิบครับ พวกเนื้อดิบ เพราะว่าน้องหมาก็ต้องกิน เนื้อดิบเพื่อบัฟบ้างเป็นบางครั้ง แล้วคนเราล่ะ คนเราถ้าดื่มพวก พวกแอลกอฮอล์หรือว่าพวก40เหล้ายี่ห้อ40แล้วกัน พวกนี้ก็คือถ้ากินแบบเขาเรียกนะกิน เดือนหรือเท่าไหร่วะจำไม่ได้เขาเรียกว่าช่วยล้างตับเหรอหรือล้างไตวะ ผมจำไม่ได้นะ เขาว่าถ้ากินมันช่วย ถ้ากินแบบพอดีพอดีถือว่ามันเป็นยา แต่ว่าถ้ากินเยอะถือว่ามันเป็นพิษพวกแอลกอฮอล์ ก็ถูกของเขา กินเยอะก็เป็นพิษ กินน้อยก็เป็นยา มันก็พูดถึงก็เหมือนยากล่อมประสาทนะถ้าให้คิดดูดีๆแล้ว กินปุ๊บมันจะช่วยแบบให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับแต่บางคนกินแล้ว เลื้อน บ้า จริงๆนะ บางคนกินแล้วแบบโอ้เรียกร้องความสนใจ เยอะเลย บางคนกินแล้ว บางคนกินแล้วจำอะไรไม่ได้ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย